เบรกที่สองแล้วนะครับเบรกที่สองจะทำอะไรครับ เอส เอ็ม เอส นะครับไม่มีขึ้นหน้าจอแต่อยู่ในมือของผมเนี่ยนะฮะที่จริงน้องอ้อนะครับเอามาให้เนี่ยประมาณโดยประมาณนั้นนะครับเกือบจะร้อย เอส เอ็ม เอส นะฮะแต่เท่าที่อ่านได้แล้วกันนะครับน้องอ้อคือใครครับโปรดิวเซอร์สาวแสนสวยนะครับหุ่นรูปร่างเคยบอบบางมาก่อนตอนนี้ท้วมนิดๆนะฮะครับผมนะครับท่านแรกเลยนะครับคุณรุ่งระวีนะครับรุ่งระวีถ้าอ่านผิดขอประทานโทษนะครับรถชื่นอายุ ยี่สิบสี่ ปีจะได้เรียนต่อปริญญาโทไหมคะขณะนี้ต้องการในปีหน้าไหมคะนะครับหมายถึงว่าจะได้เรียนต่อไหมภาพสว่างก็ได้เรียนนะฮะแล้วถ้าถามต่อไปว่าได้เรียนแล้วจบไหมนะครับเจ้าของ เอส เอ็ม เอส นี้นะครับจบครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยครับถึงแม้จะมีอะไรบางครั้งนะฮะที่เป็นปัญหาแต่คุณรุ่งระวีนะครับสามารถแก้ไขได้นะฮะ ต่อไปนะครับ คุณอังคณาพวงสมบัติครับถามเรื่องการงานค่ะ แล้วก็ความรักการเงินตัวเอ็กซเรย์ตอบได้อย่างไร ถามมาสว่างก็ดีครับเทาก็คือกลางดำคือไม่ดีนะครับเรื่องงาน ดีครับทำอะไรอยู่รับผิดชอบอะไรก็ตามนะครับภาพออกมาสว่างเทาดีพอใช้ดีพอใช้ความรักก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับจะมีคู่ครองอย่างไรหรือว่าจะคบใครเป็นพิเศษตอนนี้หวานชื่นอยู่แต่อาจจะมีปัญหาบ้างเรื่องบางเรื่องไม่เป็นเรื่องก็อย่าทำให้เป็นเรื่องนะครับหนักแน่นไว้การเงินก็ถือว่าภาพสภาพยังคล่องอยู่ยังไม่ถือเป็นปัญหาเป็นคนรู้จักใช้ประหยัดอยู่แล้วนะครับอีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส แล้วกันนะครับ คุณรพีพงศ์นะครับนิติสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับอายุสามสิบสี่ปีชีวิตครอบครัวงานโชคลาภบวช ครอบครัวก็ถือว่าชุลมุนเล็กๆอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับกับใครบางคนในครอบครัวแต่ไม่ถึงกับเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ใช้คำพูดแล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วจะจบปัญหานั้นๆในครอบครัว เรื่องงานจะทำอะไรก็ตามนะครับภาพออกมาอยู่ระดับกลางๆดีพอใช้ดีพอใช้โชคลาภทำแรกนะฮะคุณรพีพงศ์ทำสิ่งไหนจะได้ในสิ่งนั้นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเกินร้อยรับผิดชอบถือว่า มีความรับผิดชอบในงานสูงจะได้สิ่งที่ตอบแทนจากงานพอสมเหตุสมผลนะครับบวชถ้าพร้อมเชิญครับไม่มีมารใดๆทั้งสิ้นมาขออนุญาตมารแบบไหนอย่างไรถึงมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับสามารถบวชได้นะครับอีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส แล้วกันนะครับคุณสุริพรมูลจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปีครอบครัวการเงินครอบครัวนะครับปัญหาไม่เกิดวันต่อวันอยู่แล้วครอบครัวนี้เป็นครอบครัวซึ่งไม่วุ่นวายอะไรกับใครนะฮะดำเนินชีวิตแบบสมถะครับผมการเงิน ดีบ้างไม่ดีบ้างคลุกเคล้ากันไปนะครับสลับเปลี่ยนไปไม่ว่าจะได้เงินมาแบบไหนอย่างไรจากการทำงานหรือช่องทางไหนก็มีจะต้องจ่ายไปหลายช่องทางครับสรุปแล้วก็ยังพอได้อยู่ครับผมนะครับขออนุญาต เอส เอ็ม เอส แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ตอบสายที่โทรเข้ามาในรายการนี้นะครับผม สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณประจักษ์โทรมาจังหวัดสุโขทัยถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับผมจังหวัดอะไรครับคุณประจักษ์
จังหวัดสุโขทัยครับ
โอ้ขอขอประทานโทษครับอำเภออะไรครับผม
อำเภอบ้านด่านมันหอยครับ
ครับอายุเท่าไหร่ครับคุณประจักษ์
อ่าสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองนะครับผมคนซื่อๆนะฮะไม่มีเหลี่ยมอะไรกับใครแววตาแบบนี้นะครับเป็นแววตาบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ
ครับผม
คุณประจักษ์ครับปัญหาสองข้อเชิญครับข้อที่หนึ่ง
ครับ สุขภาพและโชคลาภครับ
สุขภาพและโชคลาภนะครับถามกลับก่อนไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับ
ยังไม่เคยตรวจเลยครับ
ดีนะครับภาพไม่ปรากฏออกมาดำที่จุดไหนจุดใดในร่างกายไม่มีมะเร็งไม่มีโรคอันตรายร้ายแรงนะครับแต่มีนิดๆหน่อยๆนะฮะระบบย่อยของคุณประจักษ์ก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับ
ครับ
กล้ามเนื้อด้านหลังก็มีบ้างตึงๆนะครับ
ครับ
ไม่ถึงกับเป็นปัญหาใหญ่แก้ไขไม่ได้ก็ถือว่ามนุษย์นะครับไม่มีโรคคุณลาภอันประเสริฐปลอดภัยครับคุณประจักษ์นะฮะ
ครับ
แต่พยายามทฤษฎีสี่ข้อนี้ทำด้วยนะครับทุกท่านที่ชมรายการเปิดจิตส่องกรรมอยู่ในขณะนี้นะฮะคุณประจักษ์นะครับ
ครับ
หนึ่งนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอสองรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการสามออกกำลังกายตามโอกาสที่เหมาะสมสี่ไม่เครียดนะครับ
ครับ
อ่านะครับโชคลาภ
อาจารย์ครับแล้วในส่วนโชคลาภอะครับ
โชคลาภนะครับภาพปรากฏออกมานะครับทำอย่างเดียวแล้วก็แลกอย่างเดียวนะฮะ จะได้อะไรก็ตามนะครับมาจากฝีมือล้วนๆจากการทำงานหรือวาจาคุณประจักษ์เป็นคนกลางสิครับคนกลางติดต่อซื้อขายไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์บ้านหรือที่ดินหรือจะเป็นสินค้าประเภทอะไรต่างๆที่เป็นที่ต้องการของบุคคลในเวลานั้นนะฮะ
ครับ
คนกลางจะทำให้เกิดเป็นรายได้โชคลาภนะครับตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับคุณประจักษ์
ชีวิต อ่าทำงานอยู่บริษัทนะครับ
ครับผมนะครับ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
ก็ถือว่านะครับรับผิดชอบงานถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เต็มร้อยนะฮะถึงแม้ว่าเงินเดือนจะได้มานะครับค่อนข้างไม่สูงนักนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ก็ถือว่าคุณประจักษ์เป็นคนที่ใช้แบบประหยัดนะครับ
ครับแล้วแล้วชีอ่าอีกอีกข้อหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ เชิญครับ
อ่าชีวิตนี้เนี่ยผมจะมีถูกหวยเลยเบอร์รางวัลใหญ่ๆเขาบ้างไหม
ภาพไม่ปรากฏนะฮะแต่จะได้เกี่ยวกับการเป็นคนกลาง หวยอาจจะเป็นลอตเตอรี่หรือบางครั้งจะเป็นหวยใต้ดินอะไรก็ตามผมไม่ได้พูดให้สนับสนุนนะฮะจะมีบ้างถูกบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับเป็นโชคใหญ่นะฮะแต่ที่แน่ที่สุดมนุษย์ไม่มีโรคคือลาภมันประเสริฐคุณประจักษ์ได้ข้อนี้ไป
ครับ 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 โอ้
นะฮะ
ครับผมครับ
ครับผมนะฮะครับแล้วก็ไปทำกุศลข้อหนึ่งนะครับคุณประจักษ์ทำกุศลเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกนะฮะ
ครับ ครับครับ
ตามตู้รับบริจาคมูลนิธิต่างๆหรือจะเป็นแรงกายแรงใจช่วยคนตาบอดหูหนวกได้นะฮะเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ครับ ครับ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ตอบแบบนิ่มๆเรียบๆนะครับผมขออนุญาตไปคุยกับคุณพิมพ์ชนกนะครับคุณพิมพ์ชนกสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม
ค่ะ
อ่านะครับอยู่จังหวัดเดียวกับน้องชายผมเลยน้องทูนมือกล้องนะครับ อ่านะครับคุณพิมพ์ชนกครับอายุเท่าไหร่ครับผม
คะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดคำไหนคำนั้นมีวาจาสัตย์ พูดไปแล้วรับผิดชอบคำพูดใช่ไหมครับคุณพิมพ์ชนกครับผม
ค่ะ
คุณพิมพ์ชนกถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
คุณพิมพ์ชนกปัญหาสองข้อเชิญครับข้อที่หนึ่ง
เอ่อการงานค่ะ
งานตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อทำขนมกับแฟนสองคนค่ะ ทำขนมเป็นพวกขนมปังกระป๋องปังไส้อะค่ะ
ขนมกับ ครับ พอพูดมาภาพสว่างโล่เลยขนมปังนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่ารสชาติอร่อยและสะอาดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ธุรกิจนี้ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะนี้ถ้าเป็นรสชาติความสะอาดหรือเป็นด้วยเหตุผลที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มฮะแต่การตลาดยังไม่ใช่ร้อยนะครับเอาพอเหมาะพอควรเท่านั้นเองใช่ไหมครับคุณพิมพ์ชนก
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ลองเปิดตลาดให้มากกว่านี้สิครับติดต่อไม่ว่าจะเป็นฮะขยายวงกว้างออกไปจะมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาอีกพอสมควรทีเดียวนะครับคุณพิมพ์ชนกครับ
ค่ะ
แต่ทำได้ครับสามารถขยายกิจการนี้ไปได้อีกหลายเท่าตัวเลยนะครับถ้าต้องการนะครับคุณพิมพ์ชนก
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทำการตลาดดีๆอ่านะครับข้อที่หนึ่งตอบชัดนะฮะข้อที่สองเชิญครับ
ค่ะ ข้อที่สองขอเป็นเรื่องสุขภาพค่ะ
สุขภาพนะครับผมขออนุญาตเอ็กซเรย์ศีรษะยันปลายเท้าเลยนะครับประโยคนี้ไม่ได้พูดนานแล้วน้องเซมอนนะฮะพูดซะหน่อย
ค่ะ
มาตู้เอ็กซเรย์อะไรเอ็กซเรย์ศีรษะยันปลายเท้าผมเรียนด้วยความเคารพนะฮะทุกท่านที่ชมรายการนี้อยู่เปิดจิตส่องกรรมนะฮะผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะผมได้เอ็กซเรย์ผ่านกล้องไปเลยนะฮะเสียงมาแบบไหนผมจับภาพและดีที่สุดก็คือพิมพ์คุณพิมพ์ชนกนะครับไม่ปรากฏโรคร้ายอันตรายนะฮะนะครับแต่มีอยู่จุดหนึ่งคุณพิมพ์ชนกขณะนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพคุณพิมพ์ชนกอยู่พิษณุโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่าของคุณพิมพ์ชนกเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะนะครับ
ค่ะ
มันกึบกึบหนึบหนึบสังเกตไหมฮะ
ค่ะ
ผมจี้ด้านขวาเนี่ยกึบกึบใช่ไหมฮะนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ด้านซ้ายก็ยังดูดีอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ทุกท่านครับผมบอกว่าหัวเข่าขวาของคุณพิมพ์ชนกนะฮะผมไม่ได้บอกหัวเข่าซ้ายนะฮะนะฮะผมพูดถูกต้องใช่ไหมครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นอกนั้นก็ปลอดภัยครับมองไม่เห็นโรคร้ายอันตรายนะครับผมโชคดีไปนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ <chuckles>
ปลอดภัยครับอ่านะฮะข้อที่หนึ่งสุขภาพตอบแบบสบายสบายข้อที่สองเชิญครับ
ค่ะ เอ่อ อยากทราบเรื่องสุขภาพคุณแม่ได้ไหมคะ
โอ้ได้สิครับผมท่านชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อ แม่ชื่อชื่อไทยค่ะ แล้วก็อายุเก้าสิบแล้วค่ะ
ครับ โอ้ครับผมคุณแม่ไทยนะฮะนะครับอายุท่านเก้าสิบแล้วด้วยวัยของท่านนะเก้าสิบนะครับผมก็จะคงต้องตอบแบบเหตุและผลนะครับคือว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความเป็นคุณแม่ของคุณพิมพ์ชนกเนี่ยท่านแสนประเสริฐเหลือเกินนะฮะจิตใจแบบนี้มีหน้าถ่ายทอดมาโดยสายเลือดให้กับคุณพิมพ์ชนกเป็นคนดีนะครับ แต่ด้วยวันเวลาด้วยนะครับสุขภาพเนี่ยผมถือว่าท่านยังโชคดีนะเก้าสิบปีเนี่ยท่านก็ยังแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่ดีตรงนี้ครับภาพออกมาวับแซงมาเลยนะฮะแซงคืออะไรครับระวังให้ดีนะครับเวลาท่านทำธุรกิจเอาขออนุญาตไม่ใช่ทำธุรกิจทำธุระส่วนตัวนะฮะ เวลาในห้องน้ำเนี่ยจะขยับแบบไหนอย่างไรก็ตามนะครับระวังเป็นพิเศษนะครับ ระวังให้ดีนะครับภาพนี้ปรากฏออกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วห้องนะ
คือ
ระวังนะครับผมพูดเนี่ยภาพมันออกมาค่อนข้างเทาดำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมถามนิดเดียวครับคุณพิมพ์ชนก
ค่ะ
ห้องน้ำที่คุณแม่ท่านเข้าไปเนี่ยมีแผ่นยางกันลื่นเราเกาะไหมครับ
คือตอนนี้คุณแม่ท่านลุกไม่ได้แล้วค่ะ
อ่านะครับระวังนะฮะ เวลานี่คือปัญหาเวลาท่านจะขยับแบบไหนอย่างไรนะฮะในห้องน้ำหรือจะเป็นลุกแบบไหนระวังอันตรายนะครับ
ค่ะ
ระวังให้ดีนะครับ จะลุกแบบขยับน้อยนิดอย่างไงก็ตามระวังให้ดีนะครับ ภาพปรากฏขยับมาเนี่ยลำบากนะครับ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
เอานะครับ ผมตอบบางครั้งนะฮะผมต้องตอบเหตุและผลโดยส่วนตัวนะฮะเพราะภาพการขยับจะไปแบบไหนที่ไหนอย่างไรเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ท่านได้เคลื่อนตัวไปบ้างไหมครับเนี่ยขยับบ้างไหมครับ
คือขยับเองไม่ได้แล้วค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันจะขยับแบบไหนอย่างไรค่อนข้างที่จะนะครับเป็นอันตรายนะครับ แล้วกุศลคุณพิมพ์ชนกไปทำข้อหนึ่งนะครับอันนี้ทำให้ตัวเองและให้อุทิศให้กับคุณแม่ท่านด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับศาสนาที่นับถือ นับถือศาสนา พุทธไหมครับ
พุธค่ะ
จะเป็นกฐินผ้าป่ากิจกรรมของสงฆ์หรือค่าใดค่าหนึ่งก็ได้เมื่อทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยแล้วนะครับจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับด้วยอายุขัยของคุณแม่ท่านก็เก้าสิบแล้วก็ถือว่าพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ยังที่ท่านจะต้องอยู่บนโลกใบนี้ไปก่อนถึงแม้ว่าท่านจะขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้ก็ตามนะฮะแต่ผมถือว่าด้วยแววตาของท่านหรือจะเป็นประสาทสัมผัสแบบไหนอย่างไรท่านก็มีความสุขตามอัตภาพของท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับให้โชคดีมีความสุขครับคุณพิมพ์ชนกนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ และขออนุญาตไม่ไปไหนเลยนะครับเนี่ยขณะนี้ยังอยู่จังหวัดพิษณุโลกอยู่นะครับ
ค่ะสวัสดี
คุณจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจันทร์โทรมาจากจังหวัดพิษณุโลกอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอบางระกำค่ะ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับคุณจันทร์
ห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามนะครับ
ค่ะ
คุณจันทร์ก็คือคนซื่ออีกคนหนึ่งที่โทรเข้ามาติดในรายการนี้เป็นคนดีนะฮะสัญญาณภาพเสียง
ค่ะ
ชัดเจนดีไหมครับในการรับในแต่ละครั้งนะฮะ
ได้ชัดเจนค่ะ ชัดเจนค่ะ
อ๋อได้ครับปัญหาสองข้อเชิญครับข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งก็อยากให้ดูว่าร่างกายตัวเองก็เป็นโรคไขหวานน้ำโรคน้ำตาล ไขมัน
ครับ
ความดันสูงค่ะ
ครับตอนนี้ที่บอกมาคือปัญหาใช่ไหมครับคุณจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ยังดีนะครับถึงว่าแม้ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตหรือจะเป็นเบาหวานหรือจะเป็นน้ำตาลประเภทไหนแบบไหนอย่างไรก็ตามนะฮะภาพนี้ออกมายังอยู่ระหว่างกลางๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถดูแลแก้ไขได้หมายถึงว่านะครับยาที่แพทย์ให้มารับประทานเนี่ยอย่าได้ขาดนะฮะยาความดันเนี่ยถ้าลองได้กินวันนั้นวันไหนอย่างไรก็ตามต้องกินตลอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะรักษาระดับความดันเนี่ยไม่ให้มีปัญหาและทุกอย่างนะครับความดันเกี่ยวกับ เป็นปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยมันยังไม่ทำให้เกิดทำให้เกิดอะไรที่ไม่ดีนะครับคุณจันทร์
ค่ะค่ะ
ผมถือว่ายังคงเส้นคงวาอยู่น้ำตาลก็ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ไม่ว่าด้วยยาหรือด้วยอาหารนะครับคุณจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ทำตามแพทย์แนะนำในทุกขั้นตอนและรับประทานยาอย่าให้ขาดนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับชัดเจนนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองเชิญครับ
ข้อที่สองก็อยากถามว่าตอนนี้ที่บ้านกำลังค้าขายอยู่จะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค้าขายประเภทอะไรครับคุณจันทร์
พวก ขนมพวกไอ้ของขายพวกน้ำมันอะไรเงี้ย
อ๋อได้ครับได้ขนมน้ำมันอะไรก็ตามนะครับภาพออกมานะครับดีพอใช้ดีพอใช้ครับยังสามารถที่จะดำเนินนะครับกิจการด้านนี้ไปได้วันต่อวันวันต่อวันครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครับทำไปเรื่อยๆตราบใดที่คุณจันยังต้องการทำนะครับเกี่ยวกับธุรกิจด้านนี้อยู่หรือเกี่ยวกับการค้าขายประเภทนี้อยู่นะครับไปได้ครับไปทำกุศลข้อหนึ่งนะครับกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภทนะครับคุณจันไม่ว่าจะเป็นด้อยโอกาสแบบไหนอย่างไรเงินบริสุทธิ์ของคุณจันเนี่ย
ค่ะ จ้า
นะครับได้ไปร่วมแม้แต่เพียงบาทบาทเดียวสองบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับแต่ขอให้ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับคุณจัน
ค่ะ ทำบุญกับอะไรนะคะอาจารย์
กับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภทนะครับ
ค่ะค่ะ
ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยนะครับครับ
ค่ะค่ะ
โชคดีมีความสุขครับคุณจันสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับเป็นหน้าที่ของผมครับเบรกที่สองเวลาหมดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันเบรกต่อไปครับ